ไม่ให้ไปแล้วครับทันไหมหมายเลข9ปณิพัฒน์ไม่ทัน ถึงเข้าไปอยู่ที่อินไซ มาที่ยาวี สกัดออกไปโดยหมายเลข8วังไซ โอ
โอ้ เรื่องว่าวันนะ
้ ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ระวังกันนิดหนึ่ง
อ๋อ
ขอโทษกันด้วยขอโทษกันด้วยดูกันด้วย บอลเราดีตลอดนะครับเราไม่มีอะไรกันครับกองเชียร์อย่าไปใส่ไฟครับกองเชียร์ กองเชียร์อย่าไปอะไรมากนะครับ
เดี๋ยวไม่กว้างวันล้วนเลยมีนะ
เด็กๆกันทั้งนั้นนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอล เพราะนั้นการอะไรในกรรมการเขาชี้แจงได้หมดนะครับกรรมการเตือนได้หมดนะครับ
เล่ปักจ้าไหมทีนี้ผมมี
นะโอเคครับ เชื่อฟังครับเชื่อฟังครับ ต้องเชื่อฟังกรรมการครับชุดนี้บอกแล้วว่าชุดเพชรภูทรของผู้พันภูมินะครับ ตัดสินไปอธิบายได้ทุกลูกนะครับ บอลยังไม่ขาดนะครับแค่2-1ครับยังมีเวลานะครับ วังไซได้ทุ่มโดยหมายเลข10ทุ่มเข้าไปให้หมายเลข9ดึงบอลไว้ พลิกได้ไหม 3-1 ไม่ผ่านไม่ผ่าน หักเข้าไป ติดหมายเลข6ฐานดุสิต ตรงนี้เป็นเตะมุมไหมครับ ได้เตะมุม วังไซได้เตะมุมเข้าไป โดยหมายเลข4จะได้อีกสักประตูไหมยกขึ้นไปเตะมุมสกัดออกมาได้ เดินมาดึงเกมนะครับตอนนี้ไม่เร่งเลยนะครับวังไซ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ยกเข้าไปซอยสองมงเข้ามา เอาโหยังอยู่ที่ ถูกที่ถูกทางนะครับ มา ปฏิพัฒน์ไปแล้วหมายเลข10ยังไม่ผ่าน แต่ว่ามงสกัดออกไปได้ ปฏิพัฒน์บอกว่าขอทุ่มเองทุ่มเข้าไป ไม่ผ่านนะครับประตูเก็บบอลได้ วิธีชัยระวังด้วยลูกเบรกหน่อยนึง ประตูเข้าโอ้โห เกือบไปอีกแล้วเช็คผิดนะครับเช็คไม่ได้เลยครับเพราะว่าสนามนี่มันไม่เด้งมันเด้งมันไม่ได้จังหวะแล้วนะครับข้างหน้าตรงนั้นนี่มันเป็นขี้โคลนแล้วนะครับเราจะเล่นแบบซ้อมปกติมาไม่ได้นะครับเพราะว่าสนามมันไม่เป็นใจมาคืนมา พีอาวีแทงขึ้นไปให้บริพัตรมาที่พิชัยไม่ผ่านวังไซเตะทิ้งแล้วครับ โอ้ดูระวังด้วยระวังระวัง พุ่งเข้ามาต้องขอโทษด้วยขอโทษด้วย มาขอบอลมา ดูด้วยนะครับระวังกันนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่งครับระวังกันหน่อยหนึ่ง นิดเดียวนะ น้ำใจอันดีงามของนักกีฬานะครับ save เพื่อนด้วย save ตัวเองด้วย
อืม
นะครับ
จัดเกาจะเบง
แล้วก็ save ผู้จัดการแข่งขันด้วยเดี๋ยวมันจะ มีอะไรที่ไม่สวยงามครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่บอกไว้ก็เพราะว่าที่สำคัญคือสนามมันลื่น นะครับโอกาสที่จะเจ็บอะไรกันง่ายขึ้น ไหวไหมครับ ดูกันหน่อยดูหน่อย เป็นคู่ชิงที่3นะครับระหว่างวังไซเอ กับสวนกุหลาบอีกสักลูกไหมประตูทุบออกมาพิจาวีสกัดออกมาได้ มาโด่งหมายเลข10มาบริพัตรกระชากผ่านมา2ผ่านมา
เลย
3 ผ่านมา 4 มา
ไอ้เก๊กจัดก้าเป็น
โอ้โห
เอาคืนเด็กว่า
จับจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับระวังกันด้วยระวังกันด้วย
เบอร์ 10 ปีโน
ให้อยู่ในเกมนะครับ
เอาคืนเด็กว่า
จบเข้าไป โด่งออกมา หมายเลข9วังไซเก็บบอลได้ตวัดขึ้นมาไม่ผ่านหมายเลข6มาแล้วครับไปแล้วครับหมายเลข8ทำเองไหมผ่านไปแล้วไหมอีกลูกไหม ทันไหมไม่ผ่านหมายเลข10โอ้เกมมันเนี่ยครับมันบอลมันสูสีด้วยนะครับ เวลาก็จะหมดมันก็มีการเร่งกันธรรมดาเกิดการผิดพลาดดีขึ้นมา คืนมาก่อน เซฟก่อน อัดเข้าไป ไม่ผ่านหมายเลข6นะครับวันสันติสิทธิ์ พีมาหมายเลข4ที่ใจ คืนมา คืนไป บริพันธ์ ยิงแฉลบไหมไม่แฉลบ โดนอีกแล้ว ครับครับอย่ามีแถมนะครับกองเชียร์อย่ามีแถมกองเชียร์ไม่ต้องนะครับ ให้เขาเล่นกันในสนามเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับ สวนกุหลาบจะได้เตะฟรีคิก2จังหวะเข้ามาครับ ข้างหน้าก็มีอิทธิชัยมีเต็มไปหมดแล้วครับ ออกหลังไป เร่งมากนะครับมันก็เป็นแบบนี้ครับเร่งมากตั้งใจมาก
ไม่มีปลาดุก
ก็ปลายเกมแล้วนะครับ ขณะนี้วังไซนำอยู่2-1ยกขึ้นมา จาวิทสกัดออกมาได้ เดินไปยกขึ้นไป
โอ้เลย
ระวังครับระวัง ไป ปฏิพัฒน์ไปแล้วครับปฏิพัฒน์ไปแล้วระวังปัดเข้ามา ลงสกัดออกไปได้
ไอ้ยัง
ปลามีทิพหน้าเลยนะเดี๋ยว
อย่าใช้อารมณ์นอกเกมให้มากครับ
อ่า
ครับใจเย็นๆ
นี่แต่เต็มหน้ารับ
จงใจ บัวถึง
ยกเข้ามา
ไม่ทันแล้ว
ลงสกัดออกมาได้มาที่หมายเลข9พี่ใหญ่มา เตะเข้าไปออกไปปฏิพัฒน์มาโอ้โห
เลย
เกี่ยวหลัง ตรงนี้ถ้าไปได้นี่อันตรายนะครับ
ไม่มีข้อโทษเลย
เรียกมาคุยกันนิดนึง
ไม่ขอตัวตัวเจ้าอ่ะ
ปฏิพัฒน์จะได้อีกครั้งหนึ่ง จะได้ไหมเมื่อกี้ข้างคานนะครับได้วัดใหม่ ไม่แน่นะครับอาจจะถึงจุดโทษอีกก็ได้นะครับคู่นี้ พิทยาวีไม่ได้ใส่ยกขึ้นมาเอาได้ประตูครับ น่าจะเป็นเพลย์สุดท้ายแล้วนะครับ
เพลงนี้กันได้เหรอวะ
เตะขึ้นมา ออกหลังไป
ไม่ได้ร่ำดีการนาที เกมตึงอยู่ เกมตึงอยู่ตึงคนเล่นไม่ตึงแต่ว่าคนเล่นตึงอยู่ตอนนี้
เตะขึ้นมาบริพัตร ให้ใครดี มา หักเข้ามา ไม่ได้ หมดเวลาการแข่งขันนะครับนักกีฬาขอโทษขอโพยจับมือกันหน่อยครับผล